ตาม
วูบวับเปล่งแส
ก็ไม่มีเหนียงนะ
งเรืองลอยคล้อยผ่าน จิตสถานวิญญาณข้าน้อยสร้างกรรม เมตตาข้าเถิดเกิดเป็นกระสือคนแช่งชิงชัง โหยหิวหิวหัวจากตัวทิ้งร่าง เที่ยวสารหาตามทางเน่าเสียดูดกิน ครึ่งคนครึ่งพราย
อาตมาขอบิณฑบาตโยม
ขอยังทำลาย
การทำร้าย
โหดร้ายร้ายสิ้น
ทำลายผู้อื่นนะมันเป็นบาป
จัดเป็นที่อะไรกับกูมากปะจำเอาไว้นะอย่ามาอวดเก่งกับกูเก่งดีไปแจ้งความเก่งกฎหมายไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้ช่วยดับ ความกระหายความใคร่ความอยากของโยมลงได้เลย
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทองคนอย่างมึงอย่ามั่นหน้าให้มันมากกูจะทำอะไรก็ได้ที่กูอยากจะทำ I don't care Boston I don't care ยู เอส เอ you know Don't care เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดจบเก่งจริงต่อมาอย่าดัดจริตทำเป็นผู้ดีอีควาย
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ธรรมะนำทางให้พ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
บ่วงกัน